ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับกรมชลประทานของเรามีภารกิจที่นำสื่อมวลชนนะครับเพื่อสัญจรติดตามงานในส่วนของชลประทานในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกครับที่ดำเนินการในการแก้ไขและบรรเทาอุทกภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขุดลอกหนองน้ำธรรมชาตินะครับเพื่อให้เตรียมรับงานอุทกภัยในที่จะถึงนะครับวันนี้มีทั้งผู้ใหญ่ทางด้านของกรมชลประทานและก็สื่อมวลชนนะครับได้เดินทางมาในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับเพื่อมาติดตามงานเร่งด่วนต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นบึงต่างๆครับตรงนี้นะครับอยู่ในระหว่างในการ อธิบายนะครับในเรื่องของโครงการต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นะครับเดี๋ยวเราคงจะเห็นภาพต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ของเรานะครับว่าเรามีการพัฒนาด้านใดบ้างและก็มีสถานที่ใดบ้างครับเดี๋ยวเราติดตามชมนะครับ
เขื่อนสิริกิติ์เนี่ยเขาจะระบายน้ำไปช่วยทุ่งเจ้าพระยา แล้วก็จะมีข้อตกลงระหว่างกรมชลกับ แต่ละโครงการว่าโครงการไหนได้ใช้น้ำเท่าไหร่ นะฮะเราก็จะใช้เขื่อนนเรศวรเนี่ยเป็นตัวควบคุม นะฮะส่วนหนึ่งก็จะเอาน้ำเข้ามา Recovery คล้ายๆกับเราไป Recovery เขา
ใน8 เดือน
ใน8 เดือน พื้นที่ตรงนี้ประมาณ 312,600 ไร่
จริงวันนี้เรามีแผนงานที่จะ ดำเนินการ ขุดลอกแก้มลิงนะจำนวน3แห่งนะก็เป็นส่วนหนึ่งใน ของบางระกำโมเดล บางระกำโมเดลนี่ไม่ได้หมายความว่าเราจะมาขุดลอกแก้มลิงนะแต่เป็นการบริหารจัดการในภาพรวม ของพื้นที่ อำเภอบางระกำซึ่งโดยปกติแล้วในฤดูน้ำเนี่ย ก็จะมีน้ำเข้ามาท่วมขังเป็นเวลานาน ในการบริหารจัดการเนี่ยโดยวิธีการต่างๆนะตั้งแต่การเตรียมตัวการ ตอบสนองหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็มีในเรื่องของการเตรียมที่จะรับน้ำก็โดยใช้บึง แก้มลิง3แห่งนี้นะฮะ แล้วก็การระบายน้ำเข้าออกจากทางด้านแม่น้ำยมนะก็ระบายออกตอนที่น้ำมันท่วมก็ระบายให้ไปเข้าแม่น้ำน่าน ในช่วง ฤดูน้ำหลากนะฮะ แล้วก็ ในช่วงฤดูน้ำแล้งเนี่ยเราก็สามารถดึงน้ำจากแม่น้ำน่านซึ่งเรามีอ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลให้เขื่อนสิริกิติ์นะฮะซึ่งเป็นแหล่งน้ำต้นทุนของแม่น้ำน่านอยู่เนี่ยก็สามารถนำน้ำเข้ามาใช้ในพื้นที่เพราะฉะนั้นแก้มลิง บางระกำโมเดลเนี่ย ก็เป็นระบบการบริหารจัดการเพื่อให้น้ำเนี่ยไม่ท่วมนาน นะฮะก็ให้ท่วมอยู่แค่ประมาณ4 เดือนแล้วให้สามารถเพาะปลูกได้8 เดือน ก็คือทั้งระบบเนี่ยก็จะประกอบด้วย แก้มลิงแล้วก็คลองต่างๆที่เชื่อมระหว่างแม่น้ำยมกับแม่น้ำน่าน
โครงการนี้จะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ทันน้ำปีนี้ไหมคะ
จริงๆอันนี้เป็น ถ้าจะเรียกว่าเป็นแก้มลิงระบบพวงนะฮะก็ทั้งสามอันเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกัน แต่แก้มลิงสองอันเนี่ยเราใช้งบประมาณปกติซึ่งยังไม่ได้รับงบประมาณ นะส่วนนั้นแก้มลิงบึงขี้แล้งเนี่ย ใช้งบเร่งด่วนนะที่มาดำเนินการแต่เนื่องจากมันเป็น งานที่ การขุดดินที่ค่อนข้างจะเยอะกำหนดแล้วเสร็จ ในเบื้องต้นเนี่ย น่าจะเสร็จประมาณเดือนตุลาคมซึ่งอาจจะช้ากว่า ตามกำหนดที่รัฐบาลวางไว้ในเรื่องของพื้นที่กลางน้ำที่ควรจะแล้วเสร็จในเดือนกรกฎาคมแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ทางพื้นที่เนี่ยหรือผู้รับผิดชอบเนี่ยก็พยายามเร่งงานก็น่าจะเสร็จประมาณ ปลายเดือนสิงหาก็คาดว่าน่าจะใช้ประโยชน์ได้ในระดับหนึ่งนะ
แล้วตอนนี้มีความคืบหน้า
ส่วน ผลงานก็อยู่ประมาณ 10% นะฮะ ก็อยู่ในระดับที่สูงกว่าแผนงานที่วางไว้
เสร็จสิงหาเนี้ยถ้าสมมติว่าน้ำหลากลงมาเต็มเนี่ยเราจะสามารถบริหารจัดการได้มากน้อย
ก็คงได้ส่วนหนึ่งนะฮะจริงๆอันนี้ก็รับน้ำ เนื่องจากมันเป็นแก้มลิงอันเดียวที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างแล้วเสร็จนะฮะอีกสองอันนี้ก็ยังก็ถือว่าการดำเนินงานตามแผนของบางระกำโมเดลเนี่ยก็ต้องมันไม่สามารถดำเนินการได้ ภายในปีเดียวนะเพราะว่ามันมีเรื่องของแก้มลิงขนาดใหญ่ใหญ่กว่านี้อีก10 เท่านะสองแห่ง นะ ก็ แล้วก็เรื่องของการขุดลอกคลองก็นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้งบประมาณ เร่งด่วนมาดำเนินการที่จะเชื่อมระหว่างแม่น้ำยมกับน้ำน่านนะซึ่งเดี๋ยวเราคงมีโอกาสไปดูกัน
ตรงนี้ครับเราจะตัดคันดินทิ้งเลย ตัดทิ้งแล้วเราก็จะมีคอนกรีต ส่วนในคันดินตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสะพานแทน สะพานนี้ก็ประมาณ107 เมตร นะ ก็ไม่มีปัญหาต่อการสัญจรนะเพราะเราเปลี่ยน
ยังไงก็น้ำท่วมเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่อยู่ระหว่างแม่น้ำน่านกับแม่น้ำยม แล้วก็เป็นที่ทราบกันดีแม่น้ำยมเนี่ยเราไม่มีอ่างเก็บน้ำที่จะสามารถเป็นเครื่องมือบริหารจัดการน้ำได้เพราะนั้นเวลาฝนตกมากๆในลุ่มน้ำยมเนี่ยอำเภอบางระกำก็ต้องท่วม แต่สิ่งที่วันนี้กำลังทำกันอยู่เนี่ยก็เป็นความร่วมมือระหว่างประชาชนกับ ราชการเองเนี่ยกำหนดเป็นบางระกำโมเดลในการบริหารจัดการ ก็หลักการก็คือ ประชาชนเนี่ยต้องการว่าน้ำเนี่ย ไม่ควรท่วมนานนะฮะ
อืม
ก็วันนี้เราก็กำหนดไว้ว่า ท่วมอยู่ที่4 เดือน
อืม
นะฮะแล้วก็อีก8 เดือนเนี่ยให้สามารถ ทำการเพาะปลูกได้อย่างยั่งยืนนะฮะ
อืม อืม
ก็เป็นวิถีที่จะทำให้ประชาชนอยู่กับธรรมชาติได้อย่างดีนะฮะ ส่วนการดำเนินการเนี่ย กรมชลประทานเองก็มีแผนงานตามปกติของเราอยู่แล้วในบางส่วนนะแล้วก็ในบางส่วนเนี่ยเราก็ได้รับงบประมาณตามแผนงานป้องกันอุทกภัยระยะเร่งด่วนนะมาดำเนินการอย่างเช่นการปรับปรุงประตูแห่งนี้ จากเดิมที่สามารถระบายน้ำได้เพียง100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
อืม
สามารถ ขยาย ทางระบายให้เพิ่มเป็น500
อืม
ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ครับ
นะฮะ
อืม
เพื่อที่จะสามารถระบายน้ำทำให้ในพื้นที่ตอนบนของประตูเนี้ย ไม่เกิด น้ำท่วมตลิ่งนะฮะหรือท่วมก็ท่วมในระดับที่เหมาะสม
อืม
แล้วก็มีหลายโครงการที่เป็นลักษณะของการขยาย ประสิทธิภาพ ก็คือการขุดลอกคลองที่มันเชื่อมระหว่างแม่น้ำยมกับแม่น้ำน่านนะให้มันถ่ายเทเข้าหากันได้นะฮะก็อันนี้หลักการก็คือ เวลาหน้าน้ำเนี่ยน้ำที่มันไหลบ่ามาจากแม่น้ำยมเนี่ย เราก็จะให้ระบายลงมาทางแม่น้ำน่านซึ่งแม่น้ำน่านเรามีเครื่องมือบริหารก็คือเรามีอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์
อืม
นะซึ่งสามารถให้ชะลอน้ำทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำต่ำ
อืม
นะก็ สามารถช่วยระบายน้ำในพื้นที่นี้ออกไปได้นะแล้วก็ในขณะเดียวกันพอถึงฤดูแล้งเนี่ยก็เช่นเดียวกันแม่น้ำยมไม่มีอ่างเก็บน้ำก็ถ้าฝนไม่ตกน้ำก็คงต้องแห้ง
ครับ
นะพื้นที่นี้ก็อาจจะมีปัญหาผลกระทบว่าไม่มีน้ำใช้ เราก็จะผลักดันน้ำจากฝั่งแม่น้ำน่านซึ่งเรามีอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์อยู่เนี่ย เข้ามาในคลองที่เราใช้ระบายเนี่ยนำน้ำเข้ามาในพื้นที่
อืม
ก็ทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถมีน้ำใช้ได้นอกเหนือจากนั้นก็มีเรื่องของแก้มลิงที่เราจะทำเนี่ย
อืม อืม
แก้มลิงเวลาหน้าน้ำมาเนี่ย ก็สามารถเอาน้ำเข้ามาเก็บนะฮะ ก็คือเมื่อถึงเวลาสิ้นฤดูฝนน้ำก็ยังอยู่ในแก้มลิง เมื่อถึงฤดูแล้งก็สามารถนำน้ำ มาใช้ได้ ก็ สรุปได้ว่าพื้นที่แห่งนี้ก็ได้รับการบริหารจัดการโดยความต้องการแล้วก็ เป็นการอยู่กับธรรมชาติได้อย่างเหมาะสมนะทำให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นี้ มีความยั่งยืน
ครับโดยภาพรวมนอกจากของเราแล้วเนี่ยลุ่มน้ำต่ำจะเราลงไปถึงลุ่มน้ำเจ้าพระยาถึงชัยนาทเลยนะฮะอ่างทองสิงห์บุรีก็ตามแต่ที่เป็นพื้นที่รับน้ำของลุ่มน้ำเจ้าพระยาฝนกำลังจะมาแล้วหน้าฝนกำลังจะมาแล้วปีนี้ดูแนวโน้มเป็นไงครับเครื่องมือหรือว่าพื้นที่ที่เตรียมรับน้ำความพร้อม
ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ปีที่แล้วเนี่ยฝนเนี่ยมันเกินปกตินะฮะ แต่เราเอา เหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมาเตรียมการ นะฮะก็เราเตรียมการในหลายหลายเรื่องนะฮะทั้งการบริหารจัดการโดยไม่ใช้สิ่งก่อสร้าง
อืม
นะอย่างเช่นการบริหารจัดการเขื่อน
ครับ
ขนาดใหญ่ต่างๆเช่นเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อย หรือ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ สามารถบริหารจัดการทำให้มีพื้นที่รับน้ำ มากขึ้นนะฮะ แล้วก็ เรามีเรื่องของมาตรการที่จะกำหนดพื้นที่รับน้ำนองนะฮะ ที่สามารถบริหารจัดการทำให้น้ำเนี่ยเข้าไปอยู่ ในที่ ในท้องทุ่งที่ไม่มีการเพาะปลูกนะเพราะเราบริหารจัดการเรื่องของการ เพาะปลูกให้แล้วเสร็จในเดือนสิงหา นะเพราะนั้นช่วงฤดูน้ำหลากซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือนกันยาตุลาเนี่ยเราก็สามารถจัดการที่จะให้น้ำเข้าไปอยู่ในบางพื้นที่ได้อันนี้เราก็ เป็นมาตรการที่รัฐบาลกำลังพิจารณาอยู่นะแล้วก็ถ้าใช้เนี่ย ก็คงต้องมีการชดเชยกับเกษตรเจ้าของพื้นที่ในราคาที่เหมาะสมและเป็นธรรมนะ แล้วก็เรื่องของงบประมาณที่ ให้ลงมาเตรียมการในพื้นที่ ตอนล่างนะฮะ ปลายน้ำเนี่ย ก็อย่างที่เรียนว่าใช้ ระดับน้ำปี54เป็นเกณฑ์นะฮะ มีทั้งในเรื่องของการเสริมคันต่างๆซึ่งดำเนินการในลักษณะบูรณาการก็กรมทางหลวงก็เป็นผู้ดำเนินการ แล้วกรมชลประทานกรมเจ้าท่าก็ดำเนินการในการเพิ่มประสิทธิภาพของ แม่น้ำคูคลองต่างๆให้ระบายดีขึ้นนะฮะแล้วก็เราก็ทำคันป้องกันพื้นที่เศรษฐกิจนะฮะที่ อย่างพื้นที่ของกรุงเทพมหานครกับปริมณฑลที่เป็นแหล่งชุมชน เราก็ทำคัน ให้สามารถกันน้ำบ่าไหลลงมาได้แต่คลองที่อยู่ข้างในก็สามารถระบายได้ดีแล้วเราก็เพิ่มการระบายโดยวิธีการสูบน้ำนะฮะอย่างประสิทธิภาพเครื่องสูบน้ำในปีที่แล้วเนี่ย อาจจะไม่เพียงพอหรือไม่ดีพอเนี่ยวันนี้ก็ได้รับงบประมาณโดยรัฐบาลเนี่ย ในแผนระยะเร่งด่วนเนี่ย มาดำเนินการเปลี่ยนหรือเพิ่ม
ครับ
นะครับเครื่องสูบน้ำให้สามารถ ระบายน้ำได้ดีขึ้นเพราะนั้น วันนี้ เราพูดถึงว่าถ้าน้ำเท่าปี
อืม
2554 ผมก็คิดว่าเราก็ยังบริหารจัดการได้เนื่องจากสิ่งที่รัฐบาลกำลังทำอยู่เนี่ย
ครับ
มันมีแผนงานที่ชัดเจนแล้วก็กำลังดำเนินการอยู่เพื่อจะรองรับ
ครับ
นะฮะแต่อย่างไรก็ตามวันนี้เราติดตามสถานการณ์ น้ำที่มันจะเกิดจากกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยแนวโน้มเนี่ยก็คาดว่าในปี 2555 เนี่ย น่าจะอยู่ในภาวะปกตินะฮะ แต่ก็อย่างที่เรียนถึงจะมามากแบบปี 54 เราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือมากขึ้นเรามีการเตรียมตัวที่ดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดความเสียหายในปีที่ผ่านมาเนี่ย ปีนี้ก็คงไม่เป็นเช่นนั้น
สุดท้ายสั้นๆครับ ตัวชาวบ้านที่เพาะปลูกตามพื้นที่ชลประทานปีนี้ดูแนวโน้มเขาต้อง ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับเก็บเกี่ยวเร็วขึ้นหรือว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงไหมครับเขาจะต้องเตรียมพร้อมไหม
คือสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่กระทรวงเกษตรเนี่ยเราดำเนินการกันมาหลายปีแล้วก็คือปรับระบบการปลูกข้าวนะให้ทำนา2 ครั้ง มันนอกเหนือจากที่จะเตรียมพื้นที่ที่จะ ทำให้การบริหารจัดการน้ำได้ดีเนื่องจากฤดูน้ำหลากเนี่ยมันก็เกิดขึ้นในช่วงกันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยมันพื้นที่ก็จะไม่มีการเพาะปลูก มันก็ทำให้มีการบริหารจัดการน้ำดีขึ้นแต่หลายสิ่งหลายอย่างที่มันจะได้โดยผลที่ติดตามมาการทำการเพาะปลูกสองครั้งก็เป็นการตัดวงจรเพลี้ยด้วย ซึ่งเรามักจะได้ยินกันตลอดเวลาว่าตอนนี้เพลี้ยระบาดเพลี้ยอะไรต่ออะไรเนี่ยถ้าเรามีการหยุดการเพาะปลูกในช่วงหนึ่งไม่เพาะปลูกกันแบบว่าเมื่อเก็บเกี่ยวเสร็จก็ปลูกเลยเนี่ย ก็จะแก้ไขปัญหาไปได้เรื่องนะฮะ
ที่ท่านอยู่ตรงนี้คือปลายคลอง DR 15.8 นะครับ ของโครงข่ายน้ำก็คงจะต้องย้อนโครงข่ายน้ำยมน่าน ตามที่ได้ฟังในที่ประชุม ในห้องประชุมตอนเช้านะครับว่าโครงข่ายน้ำมันเชื่อมจาก สุโขทัย มาที่พิโลกเช่นไรนะครับ แล้วก็ที่เราไปและไอ้บึงขี้แล้งนะครับก็ท่านผอ.พิโลกได้อธิบายโครงข่ายน้ำนะครับคือตั้งแต่หาดสะพานจันทร์ที่สวรรคโลก นะครับชักน้ำจากแม่น้ำยม ในช่วงที่เกิดตกภัย ลงแม่น้ำน่านนะครับลำดับที่1นะครับเป็นงานโครงข่ายน้ำระดับที่1ที่มีการพัฒนานะครับกับอันที่2คือคลองชักน้ำ อันนี้น่าจะเป็น ช่วย ฤดูแล้งจากแม่น้ำน่านเข้ามาในพื้นที่ เพาะปลูกฤดูแล้งนะครับอันที่3นี่คือแม่น้ำยมเก่า น้ำยมสายเก่า นะครับจากสวรรคโลกสุโขทัยเช่นเดียวกันนะครับ อันที่สี่คือปตล ครับปตล บางแก้วที่เราไป แวะดูช่วงตอนเที่ยงนะครับ ส่วนลำดับที่5ก็คือที่เรา อยู่ณปัจจุบันคือคลองระบายน้ำ 15.8 นะครับที่เราอยู่นี่ ด้านติดแม่น้ำน่าน นะครับทางนี้นะครับ ด้านติดแม่น้ำน่าน 15.8 ลำดับที่5นะครับ ขณะนี้นะครับส่วนลำดับที่6คือ 2.8 ซึ่ง จะเลยที่ท่านเห็น เป็นฟลูมหรือสะพานน้ำเนี่ยเป็นคลองส่งน้ำสายใหญ่ นะครับคลองส่งน้ำสายใหญ่ของโครงการพัฒนาเกษตรชลประทานพิโลกนะครับซึ่งทดน้ำจากเขื่อนนเรศวร นะครับทดน้ำจากเขื่อนนเรศวรอันนี้คือฝั่งขวา มีคลองส่งน้ำสายใหญ่ นะครับ จากเขื่อนนเรศวร นะครับอันนี้อยู่ประมาณ ประมาณกมที่ ประมาณ60กว่า นะครับ60กว่า 60กว่า ครับแล้วก็คลองส่งน้ำสายใหญ่ที่เห็นเป็นสะพานน้ำเนี่ยก็จะ ยาวไปทั้งหมดประมาณ126 กิโลเมตรนะครับอันนี้แม่น้ำน่าน แม่น้ำยมนะครับ126 กิโลเมตร ในเขตส่งน้ำไปถึงเขตจังหวัดพิจิตรนครสวรรค์นะครับ ส่วนคลองระบายน้ำ ที่ เห็นนี่คือ 15.8 นะครับได้มีการพัฒนานะครับได้รับงบประมาณซ่อมแซม คลองระบายน้ำ DR 2.8 และ DR 15.8 เป็นโครงการเดียวกันนะครับ แล้วก็ซ่อมแซมอาคารประกอบ ในคลอง ทั้งสองนะครับ เราจะแบ่งงานเป็นสองงานนะครับก็คือ งานจ้างเหมา ขุดลอกคลองนะครับสองคลองนี้ DR 2.8 กับ DR 15.8 นะครับขณะนี้งานจ้างเหมาขุดลอกคลองเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ออกไปด้านนี้นะครับเราขุดลอกเสร็จไปแล้วตอนที่เราออกมาจากประตูบางแก้ว นะครับก่อนจะมาทานอาหาร จะผ่านคลอง ผ่านออกมาได้ประมาณกิโลหนึ่งจะผ่านคลองนั่นคือประมาณ คลองประมาณคลองม.6 นะครับคลอง 15.8 แล้วก็เลยมานี่ อันนี้คลองการขุดลอกคลองทั้งสองนี่เราเสร็จไปแล้วก็จะเหลืองาน นะครับงานดำเนินการเองโดยการ ซ่อมแซมอาคาร รับน้ำตามคันกั้นน้ำ กับคันคลองนี้นะครับตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างดำเนินการ แผนงานก่อสร้างนะครับ งบประมาณทั้งสิ้น 28 ล้านเศษ แบ่งเป็นงานจ้างเหมา 11 ล้านเศษนะครับงานดำเนินการเองโดยการซ่อมแซม อาคารบังคับน้ำ ตรงริมคันกั้นน้ำนะครับ ประมาณ 16 ล้านเศษนะครับ16 ล้าน7แสน งานจ้างเหมาเสร็จสิ้นไปแล้ว 100% ขุดลอกทั้งสองคลองนะครับก็คือ 15.8 2.8 นี่ขุดลอกเสร็จไปแล้วตอนนี้เราเหลือแต่งาน ซ่อมแซมอาคารนะครับ 16 ล้านเศษนะครับก็แผนงานที่จะเสร็จสิ้นดำเนินการเองก็ถึง กรกฎาคม 55 ผลงานณปัจจุบันนะครับ ผลดำเนินการเองนี่ 50% รวม70กับ70ประมาณ 70% นะครับผลเบิกจ่ายก็ประมาณ 20 ล้านหรือประมาณ 73% นะครับตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการซ่อมแซมอาคาร ครับ ก็ผมจะบรรยายสรุปที่เท่านี้ก่อนครับผม
ที่น้ำนองประเภทหนึ่ง ครับกรณีน้ำหลาก ในฤดูฝนที่จะถึงเนี่ยนะครับ ถ้ามีความจำเป็นจริงๆก็จะมีการผันน้ำส่วนหนึ่งมาเก็บในพื้นที่ รับน้ำนองประเภทหนึ่ง นะครับ ในเขตชลประทานพิโลกในเขตจังหวัดพิโลกเนี่ยเรามีพื้นที่รับน้ำนองประเภทเดียว เดิมเนี่ยเราคิดว่าจะใช้แก้มลิงของบรกรรม ก็สรุปแล้วเขาจะใช้แค่ รับน้ำนองประเภทหนึ่งอันเดียวนะครับก็คือในเขตชลประทาน ของไฟยุพลในเขตตรงนี้ฮะบริเวณนี้ครับ มีบางส่วนครับ เขตอำเภอบารกรรมจะเข้ามา ครับจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นตำบลชุมแสงสงครามอำเภอบารกรรมจังหวัดพิษณุโลกนะฮะมีเขตติดต่อกับอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย ปริมาณน้ำที่ไหลบ่าจากสุโขทัยเนี่ยก็คืออิทธิพลจากแม่น้ำยมนะครับไหลบ่าขึ้นมา จุดที่เห็นสีฟ้าเนี่ย จะเป็นพื้นที่น้ำท่วม คาบเกี่ยวระหว่างอำเภอกงไกรลาศสุโขทัยกับอำเภอบารกรรมก็คือตำบลชุมแสงสงคราม จุดสีน้ำตาลจะเป็นจุดที่ต่ำที่สุดของบริเวณนี้ ที่เราเรียกว่าสะดือของพื้นที่น้ำท่วม
ครับ
นะครับในสะดือของพื้นที่น้ำท่วมเนี่ยมันมีคลองธรรมชาติอยู่2คลองเราเรียกว่าคลองกลับกับคลองเกต นะในอดีตคลองกลับคลองเกตเนี่ยสภาพมันตื้นเขิน
ครับ
นะไม่มีการปรับปรุงไม่มีการพัฒนามาเลย
ครับ
ทำให้น้ำที่บ่าจาก บ้านกงเนี่ยไหลลงมาท่วม แล้วก็ทำให้พื้นที่การเกษตรของพี่น้องเกษตรกรบริเวณนี้ประมาณ 4-5 หมื่นไร่เนี่ยเสียหายเป็นประจำทุกปี
ครับ
ในขณะเดียวกันนะครับ ฤดูน้ำหลากเนี่ยก็จะท่วมบ้านเรือนราษฎรเนี่ยนาเพราะว่าตรงนี้อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นจุดศูนย์รวมน้ำ
ครับ
แนวความคิดของกรมชลประทานก็คือจะขุดระบายน้ำจากพื้นที่ลุ่มต่ำหรือเรียกว่าสะดือเนี่ยออกให้เร็วที่สุด
ครับ
ก็มาทำการขุดลอกคลองเกตกับคลองก่ำ
ครับ
ณวันนี้คลองเกตเราดำเนินการได้แล้วประมาณ
ครับ
56% คลองก่ำก็เช่นเดียวเราดำเนินการได้
ครับ
56% แผนงานที่เราคาดว่าจะดำเนินการให้แล้วเสร็จเนี่ยคือเดือนกรกฎาคม 2555 นี้นะครับ
ครับ
คลองที่ท่านกำลังเห็นเนี่ย เป็นคลองก่ำ ระยะทางที่เราจะเอาไปสู่เป้าหมายก็คือคลองแร่
ครับ
นะครับคลองแร่เนี่ยอีกประมาณ1 กิโล 500 เมตร ก็จะถึงคลองแร่
ครับ
พอน้ำจากบริเวณนี้ลงคลองแร่เนี่ยก็จะไปทิ้งลงแม่น้ำยม นะครับพอแม่น้ำยมไหลลงมาก็จะมาออกที่ DR 2.8 นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเร่งตัวหนึ่งนะครับที่จะทำให้น้ำจากพื้นที่ลุ่มต่ำนี้ออกหรือเราเรียกว่า
ครับ ครับ
water grid system เนี่ยนะฮะจะเป็นโครงข่ายของน้ำ เชื่อมโยงกันตั้งแต่ อำเภอกงไกรลาศ อำเภอบารกรรม แล้วก็สุดท้ายก็มาออกที่อำเภอบางกระทุ่ม
ครับ
ของอำเภอของจังหวัดพิษณุโลก อันนี้ก็คิดว่าถ้าเราดำเนินการอย่างนี้แล้วเสร็จเนี่ย ปัญหาการบริหารจัดการน้ำเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ย คลองเกต ก็ยังมี ศักยภาพในการรับน้ำได้สองทาง
ครับ
ในฤดูฝนเราสามารถระบายน้ำออกคลองแร่ได้ ในขณะเดียวกันในฤดูแล้งน่ะ เราก็สามารถที่จะเอาน้ำจากแม่น้ำน่านเหนือเขื่อนนเรศวรนะครับเข้าคลองชั้นน้ำแล้วมาแม่น้ำยมสายเก่าเข้าคลองแร่ย้อนกลับเข้ามาให้กับที่เกษตรตรงนี้อีก ซึ่งในฤดูแล้งที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ดำเนินการแล้วนะครับสามารถที่จะส่งน้ำไปที่ตำบลดงเดือย
ครับ
อำเภอกงไกรลาศสุโขทัยได้ เพราะฉะนั้นในขณะที่เราทำงานเนี่ย ก็ค่อนข้างจะมีปัญหาด้านการส่งน้ำฤดูแล้ง
ครับ
แล้วก็การเร่งที่จะขุดเพื่อที่จะระบายน้ำในฤดูฝน
ครับ
แล้วเราจะช่วงชิงเวลาระหว่างการส่งน้ำในฤดูแล้งสลับกับฝนตก นะก็เลยทำให้งานตรงนี้ มีอุปสรรคบ้างแต่ไม่ได้ช้ากว่าแผน
ครับ
นะฮะเราไม่ได้ช้ากว่าแผนก็คาดการณ์ว่าเสร็จก่อนแผนทั้งสองคลอง
ครับ แล้วอย่างสองคลองเนี่ยครับมันมีความสอดคล้องกับพื้นที่แก้มลิงของบางระกำอะไรยังไงไหมฮะหรือเป็นไปตามรูปแบบบางระกำโมเดลไหมครับ
นี่คือส่วนหนึ่งของบารกรรมโมเดลนะฮะบารกรรมโมเดลเป็นเรื่องของ 2P 2R นะฮะ PRRP P แรกเนี่ยคือเรื่องของ preparation ก็คือเรื่องของการเตรียมความพร้อม
ครับ
การเตรียมความพร้อมก็นี่หนึ่งในการเตรียมความพร้อมก็คือเข้าหลักเกณฑ์ของ บารกรรมโมเดลอยู่แล้วนะฮะตัว R ตัวแรกในเรื่องของ response นะก็คือการเข้าไปตอบสนอง เกิดน้ำท่วมแล้วเข้าไปตอบสนองยังไงบ้างกรมชลประทานก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของเครื่องสูบน้ำบ้างอะไรบ้าง
ครับ
นะเรื่องของการ R ตัวที่2คือเรื่องของการ recovery การเข้าไปฟื้นฟูเยียวยาก็คืออย่างเงี้ยฮะท่วมแล้วเอาน้ำไปฟื้นฟูเขาไง
ครับ
ตัวสุดท้ายก็คือ prevention เนี่ยก็คือ คุณไปป้องกันยังไง
ครับ
แล้ววันนี้เราก็ป้องกันอย่างเงี้ยครับ
อืม
นะฮะป้องกันอย่างเงี้ยว่า ในอนาคตเนี่ยมันน่าจะดีขึ้น
ครับ
นะครับมันน่าจะดีขึ้น คนบารกรรมเขาบอกอย่างนี้นะครับท่วมได้น้ำเนี่ยเขายอมรับ
ครับ
แต่เขาขอสองอย่างคือหนึ่งอย่าท่วมหนักสองอย่าท่วมนาน
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้สองคลองนี้ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะทำให้ราษฎรเนี่ยไม่เกิดภาวะการท่วมหนักและก็ท่วมนาน
ครับ
นะอันนี้ก็เป็น วัตถุประสงค์ที่เรามาพัฒนาคลองสองคลองนี้ครับ
ครับโอเคครับ